Lucky Coin บริการเติมเกมเติมถูกเติมไว ปลอดภัยได้คิว High Speed สนใจติดต่อได้ที่เพจ Facebook หรือแอดไลน์ Lucky Coin เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ มาครับวันนี้เดี๋ยวเรามาสอนเทคนิควิธีการแก้เกมยังไงให้ตรงจุดนะครับผมอ่ะ การแก้เกมแบบนี้จะทำให้เราได้เปรียบแล้วก็คู่แข่งจะเสียเปรียบนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเสียเปรียบได้เปรียบยังไงนั้นเดี๋ยวไปดูในแมตช์ละกันครับวันนี้ก็ เป็นการเจอกันระหว่างบาร์เซโลนากับทีมอะไรอ่ะสีขาว <laughs> อ่ะก็เป็นทีมของคู่แข่งละกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่ายังไง มาครับจังหวะนี้บูยาน ใช่บูยานไหมเคอร์กิตใช่ไหม นะครับ อ่ะขออภัยครับมา เมสซี่จังหวะนี้พีคมาไม่ผ่านราฟินยาดักได้มาที่แฟรงค์แลมพาร์ดครับ ไปที่เดียโกฟอร์ลันแล้วแทงต่อเนื่องมาครับจังหวะนี้หลุดเลยแล้วยิงอื้อหือคมกริบครับโอ้โห ออกนำไปก่อนครับตอนนี้เราเสียเปรียบนะทุกคนแต่ว่ายังไม่ถึงจุดที่เราต้องเปลี่ยนครับอ่ะลองเล่นไปก่อนครับค่อยๆแก้ไปนะนะครับแก้ไปทีละเปาะ มาจังหวะนี้ให้มาที่โรชิกี้เอโต้โดนชนครับจังหวะนี้ เมสซี่ออกมาที่โรชิกี้ โรชิกี้เมสซี่แล้วปั่นกดสูตรลูกนี้ยังไม่เข้าครับ แล้วต่อเนื่องมา มาที่ลาฟินยาลาฟินยากดเต็มหลอดลูกนี้อ่าก็ครึ่งหลอดแหละไม่เต็มมาก <laughs> นะครับยังปัดได้ครับสำหรับชไมเคิลครับ แล้วเชฟเชนโก้ตัวนี้แสบเลยครับตัวนี้แหละยิงไกลครับลูกแรก อ่าเป็นจุดแรกเลยครับที่เราต้องมองว่าเชฟเชนโก้อันตรายมากๆครับสำหรับคนนี้ที่เล่นนะครับ มาครับชิงกัน หนึ่งสอง ไปที่เอโต้แล้วก็ปั่นลูกนี้เรียบร้อยเอาแล้วครับตีตื้นมาเป็น หนึ่งหนึ่ง ครับ มา กลับคืนสู่เกมหน้าเป้าของเขาเป็นฟอร์ลันกับ เชฟเชนโก้นะครับสำหรับคนนี้แล้วชิงกันเพลินเลยครับอ่ายังดักได้ครับแต่ยังจ่ายไม่ติดเลยครับฝั่งเรา แล้วแทงต่อโอ้โหเชฟเชนโก้ลูกนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับสองประตูต่อหนึ่งครับลูกนี้ โอ้โห ตอนนี้เนี่ยเชฟเชนโก้เนี่ยเป็นตัวที่หมายหัวแล้วนะครับผมเราต้องมองจุด เด่นของคู่แข่งด้วยนะครับว่าเขาเก่งใครใช้ใครเก่งนะครับผมอ่ะ ตอนนี้เชฟเชนโก้เลยครับผมที่เป็นตัวหลักนะครับครึ่งหลังเราต้องทำการแก้เกมนะครับผมไม่ให้เชฟเชนโก้แผงฤทธิ์นะครับลูกนี้เราจบให้ได้ครับล็อกเข้าซ้ายแล้วปั่นครับอ่ะสองสองครับ มา กลับคืนได้ไหมแล้วเชฟเชนโก้มาอีกแล้ว มาที่เดบรอย มาตั้งเกมให้ได้ก่อนนะผมอ่ะหลังจากที่ตีเสมอได้ตั้งเกมให้ได้ก่อนตั้งเกมได้ออกไปที่ฟิลิปลามครับมาที่โตพักก่อนครับพักกลางนะทุกคนอ่ะออกมาที่เมสซี่แล้วแทงครับตรงนี้ตัดเข้าซ้ายแล้วก็เรียบร้อยครับปั่นโค้งๆเข้าไป เอาครับคืนสู่เกมได้แล้วตอนนี้ สามสอง ครับยังไม่ได้เปลี่ยนแผนอะไรนะนะครับ อ่ะแต่สิ่งที่ต้องเปลี่ยนในครึ่งหลังเดี๋ยวมาดูกันครับแล้วดูครับเชฟเชนโก้มันหลุดมาอีกแล้วครับจังหวะนี้ต้องเสียบแล้วครับต้องเสียบให้ตรงด้วยนะนะครับถ้าเสียบพลาดจังหวะนี้มีโอกาสที่จะจุดโทษสูงมากๆครับ โอ้โหค่อนข้างอันตรายเลยครับเชฟเชนโก้ ครึ่งหลังเราต้องจับนะครับผมจับตัวประกบมันเลยนะนะครับถ้าคนไหนเล่น อ่าปีกพิ้วๆเราก็ต้องจับปีกเขานะทุกคนอ่ะอันนี้ที่น่าจะจับกองหน้าของคู่แข่งละกันนะครับผม เลือกไปที่ man marking นะครับผมอ่ะ ตัวต่อตัวไปเลยครับ เลือกฟิลิปลามครับไปประกบเชฟเชนโก้ครับโอ้โหผิวจัดเลยสำหรับคนนี้เล่นเชฟเชนโก้ครับที่นั่นก็ไม่ได้แบบเคยเจอคนที่เล่นเชฟเชนโก้ผิวขนาดนี้ครับ นะฟานเดอร์เฟนครับประกบฟอร์รันครับสองตัวนี้มันชิ่งกันค่อนข้างคมเลยนะครับสำหรับลายคู่แข่ง อ่ะ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนแผนด้วยแล้วกันครับใช้มาเป็นแผน สี่ สาม สอง หนึ่ง ครับทุกคน โยกเมสซี่มาฝั่งซ้ายครับแล้วก็ใส่เนย์มาร์ลงมาฝั่งขวานะครับผม อ่ะแบบนี้จากนั้นก็ปรับตรงนี้มาเล่นเป็น เอส เอส นะครับเพื่อให้เกมแน่นขึ้นนะครับผม อ่าถ้าเราแก้แผนถูกด้วยนะครับเราจะเก็บบอลได้มากยิ่งขึ้นนะทุกคนอ่าตอนนี้เราสกอร์นำก็จริงนะครับแต่มันนำแค่หนึ่งลูกนะทุกคน อ่าต้องมีความปลอดภัยในการเล่นด้วยนะครับถ้าการเล่นไต่แรงไต่ดิวิชั่นอะไรแบบนี้นะครับผมต้องเน้นรัดกุมด้วยแล้วก็บุกได้รับได้สวนได้นะครับโอเค มา ต่อครึ่งหลังกันครับ แล้วแทงมาที่ฟอร์รันครับฟอร์รันจังหวะนี้ไฟเดอร์เฟน ฟานเดอร์เฟนประกบอยู่โอ้โหแต่ว่าจังหวะนี้จ่ายลอดดากมาครับแล้วยังดีที่ฟิลิปลามตามมาเก็บช่วยครับ นี่มา คุณเด้แทงติดเลยครับ ไปครับนี่มาเห็นเอโต้แล้ววิ่งนำทางจังหวะนี้ทันไหมไม่ทันนะครับ แล้วเอโต้ไม่ใช่เอโต้ครับเป็น มาเกเล่ครับจิ้มได้ไปเข้ากลางครับโมดิต โมดิตจิ้มต่อเมสซี่พีคเนมาแต่โดนจิ้มคุนเด้เอาจิ้มคืนครับแล้วเนมาเข้าพื้นที่แล้วก็เรียบร้อยครับลูกนี้ ปั่นขวาเข้าไปครับ มา ตอนนี้เกมคู่แข่งเริ่มที่จะตื้อตันกว่าเดิมแล้วครับหลังจากที่เราเปลี่ยนแผนมาแล้วก็ประกบตัวลายกองหน้าของเขาครับ การแก้เนี่ยแก้ให้ถูกจุดนะครับผมเจอคู่แข่งเด่นตรงไหนเราปิดเขาตรงนั้นนะครับผมอย่าให้เขาได้มีพื้นที่ในการเล่นนะครับพอเขาไม่มีพื้นที่ในการเล่นไอเดียเขาก็จะค่อยๆหมดลงไปนะครับผมจากนั้นก็เป็นเกมของเราแล้วแหละครับที่เราจะ ทำเกมใส่เขานะผมอ่ะเราจะทำยังไงเนี่ยก็เป็นเรื่องของเราแล้วแหละนะครับผมจังหวะนี้ก็จบแบบนี้ไปเลยครับเก็บบอลได้แล้วก็จบ แล้วก็เรียบร้อยครับคู่แข่งก็ไปแล้วครับไม่รอด เรียบร้อยครับแมตช์นี้ อ่ะไปแก้ให้ถูกจุดนะครับผมแล้วก็แก้ไปทีละแมตช์ด้วยแล้วกันนะครับว่าเราเจอแบบไหนนะครับแต่ละแมตช์เราจะประกบใครใช้ใครนะครับผมโอเคประมาณนี้กันครับทุกคนครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม